ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ สร้างภาพด้วย เอ ไอ นะ ขั้นต้นนะครับ เป็นเบื้องต้นนะ ด้วยตัว Gemini นะ เอ ไอ นะ ในตัว Google Chrome นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะตัว Gemini นะ เอ ไอ ตัวนี้ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ สามารถสร้างได้ฟรีนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดใน เรื่องโมเดลหน่อยนะ อาจจะไม่หลากหลายอะไรเท่ากับตัวเสียเงินนะ แต่เราสามารถทำให้ภาพนะดีขึ้นได้ด้วยพร้อมคำสั่งนะครับ พร้อมก็คือคำสั่งเนี่ยคุณเห็นไหมนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ย อันนี้คือคำสั่งนะ เราใส่ไป อันนี้จะเป็นคำสั่งแบบ ยังเป็นกว้างๆนะครับ เนี่ยคือผมลองใส่คำพร้อมคำสั่งตัวนี้ไปนะครับ ใส่ไปเสร็จเขาก็สร้างภาพออกมาให้เป็น แมวดำนะ ผมสั่งไปว่าแมวดำตาสีฟ้านอนอยู่บนเก้าอี้พลาสติก นะครับ บรรยากาศริมนาข้าว มีคนทำนาอยู่สามคนบนฟ้ามีนกบินนะเห็นไหม ด้านหลังมีภูเขานะ ขอเป็นภาพถ่ายแบบชัดๆสมจริงนะ อันนี้คือยังเป็นพร้อมคำสั่งแบบกว้างๆนะครับ ถ้าคุณอยากจะใส่ให้ละเอียดก็อาจจะเป็นแมวดำ นะครับ แมวดำ แมวดำพันธุ์อะไรก็ว่าไปตัวอ้วนๆอย่างเงี้ยตัวอ้วน อ้วนๆนะครับ ตาสีฟ้านอนอยู่บนเก้าอี้พลาสติก บรรยากาศริมนาข้าวยามเย็นนะ เอายามเย็น ยามเย็นมีคนทำนาอยู่ สามคน นะครับ ในอริยบทแตกต่างกัน เนี่ย อันนี้ อันนี้คือเป็นคำสั่งแบบละเอียดขึ้นนะครับ จากแมวดำตาสีฟ้านอนอยู่บนเก้าอี้พลาสติกนะครับ ก็จะเป็นแมวดำตัวอ้วนๆนะ หรือว่าเราถ้าเราอยากจะใส่พันธุ์ไปก็ได้ เป็นพันธุ์ไหน แมวพันธุ์ไหน พันธุ์ไทย หรือจะเป็นพันธุ์ต่างประเทศอะไรก็ว่าไปนะ เราก็ใส่ให้ละเอียด ตาสีฟ้านอนอยู่บนเก้าอี้พลาสติกนะ ถ้าอยากให้ละเอียดขึ้นก็ เก้าอี้พลาสติกสี แดง นะ อันนี้ก็คือพร้อมคำสั่ง ง่ายๆนะครับ แต่เราใส่ให้ละเอียดขึ้นนะ บรรยากาศริมนาข้าวยามเย็นเห็นไหม มันจะละเอียดขึ้นกว่าคำสั่งตอนแรก มีคนทำนาอยู่สามคนในอริยบทแตกต่างกัน บนฟ้ามีนกบิน ด้านหลังมีภูเขา นะครับ มีหมอก มีหมอก จางจาง นะ เดี๋ยวผมจะลองคัดลอกดูนะครับ แล้วก็ไปสร้างในตัวนี้ แล้วก็ส่งนะครับตัว เอ ไอ เขาจะสร้างภาพให้เรา อันนี้จะเป็นตัวฟรีนะครับอาจจะมีข้อจำกัดหน่อยแล้วก็ ตัว เอ ไอ ตัวนี้นะเขาก็เห็นไหม เห็นไหมตัวอ้วนนะ จะแตกต่างจากภาพแรกนะเดี๋ยวผมจะแยกมาให้ดู เห็นไหม เห็นไหมเพราะเราใส่พร้อมคำสั่งละเอียดขึ้นนะครับจากเดิม คุณสามารถใส่ตัวคำสั่งให้ละเอียดยิ่งกว่า นี้ขึ้นก็ได้เห็นไหม คนทำนาข้าวนะครับแต่ว่ามันจะผิดหน่อยนะสามที่จริงผมสั่งไปสามคนอันนี้เกินมาคนนะ ในอริยบทที่แตกต่างกันนะเห็นไหมมันก็จะ เขาก็จะจากภาพแรกนะก้ม หน้าดำนานะ เกี่ยวข้าวอยู่นะอันนี้ อันนี้จะเกินมาหน่อยคนหนึ่งแต่ว่า อริยบทก็จะแตกต่างกันนะครับบรรยากาศนะ ด้านหลังเป็นภูเขานะ มีหมอกจางๆยามเย็นเห็นไหมบรรยากาศริมนา ริมนาข้าวยามเย็น นะก็จริงแบบที่เราสั่งอันนี้ก็จะเป็นพร้อมคำสั่งนะครับพร้อมคำสั่ง ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำได้ฟรีนะเราโอเคแล้วนะครับเราก็ สามารถดาวน์โหลดรูปภาพได้ด้วยตัวนี้นะดาวน์โหลดรูปภาพ ไปเก็บไว้ได้นะครับ ง่ายๆนะครับด้วยตัว Gemini เอ ไอ นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผม ทำขึ้นมาอีกนะอันนี้คือเป็นภาพทหาร ทหารนะผมใส่พร้อมคำสั่งไป สร้างภาพทหารรบพิเศษไทยสิบห้าคนพร้อมอาวุธครบมือนะครับ ทหารคนหน้าสุดยกมือ สองข้างกลางออก ยืนอยู่บนภูมะเขือนะ ภูมะเขือด้านหลังมีธงชาติไทยบนฟ้ามีเครื่องบิน รบ เอฟ สิบหก บินอยู่สองลำขอภาพสมจริงชัด แปด เค นะครับ อันนี้จะได้ภาพนี้ออกมานะครับเห็นไหม ท่านทหารคนหน้าสุดยกมือสองข้างกลางออกทหารสิบห้าคน มีเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก บินอยู่สองลำนะเกินมาลำหนึ่งนะ เสร็จแล้วแต่ว่าภาพบนเนี่ยยังไม่ละเอียดผมใส่ไปคร่าวๆแค่ สร้างภาพทหารรบพิเศษไทยสิบห้าคนพร้อมอาวุธครบมือ ยืนอยู่บนภูมะเขือด้านหลังมีธงชาติไทยขอภาพสมจริง นะครับ เนี่ยเราสามารถใส่พร้อมคำสั่งให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ภาพความคมชัดระดับอันนี้ผมเลือกเป็น สอง เค แล้วก็เราสามารถนะอัปโหลดภาพนะ อัปโหลดภาพจากตัวเนี้ย นะครับ อัปโหลดไฟล์ นะครับ แล้วก็เอาภาพที่เราเก็บไว้นะครับ มาอัปโหลดใส่เข้าไปแบบอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ใส่พร้อมคำสั่งไปนะ อย่างตัวเนี้ยผม ใส่พร้อมคำสั่งไปให้ดูตัวนี้ดีกว่า ผมอัปโหลดภาพตัวนี้ขึ้นไป แล้วก็ผมใส่พร้อมคำสั่งไปว่าปรับภาพนี้ให้เป็นภาพการ์ตูนสีน่ารักน่ารัก ให้เป็นภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ก็ออกมาเป็นภาพนี้เห็นไหม ก็จะเป็นภาพการ์ตูน นี่ก็เป็น วิธีการใช้ตัว Gemini เอ ไอ นั้นในตัว Google Chrome นะ สร้างภาพง่ายๆนะ อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นนะ คุณสามารถ ลองไปทำเล่นดูก็ได้นะ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบ หลากหลายมากกว่านี้นะ ก็คงจะต้องเป็นตัวเสียเงินนะ มันก็จะโมดงโมเดลอะไรเขาก็จะเยอะมากกว่าละเอียดมากกว่าทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ ไปยันสร้างวิดีโอนะ สร้างภาพเป็นวิดีโอ ให้ สร้างภาพอะ แล้วก็ ให้ตัว เอ ไอ อะสร้างเป็นวิดีโอขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันก็จะมีตัว แพ็กเกจนะ เสียเงินนะครับ เสียเงินถ้าตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะ ตอนนี้เขาให้ทดลองใช้ฟรีอยู่นะครับ ก็สามารถรับข้อเสนอได้ เนี่ยสร้างวิดีโอคลิปคุณภาพสูงด้วยสิทธิ์เข้าถึง วี โอ สาม แบบจำกัดนะครับ จำกัดก็คือต้องเขาให้เครดิตมาจำกัด อาจจะสร้างได้ วิถ้าเป็นวิดีโอนะ ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ อันนี้มันจะมีรายละเอียดอยู่นะครับ คุณลองอ่านดูกัน แต่ถ้าเป็น Google เอ ไอ Pro นะ อันนี้ อันนี้ที่ผมบอกว่าเขาให้ใช้ฟรีอยู่ แต่ถ้าเป็น Google เอ ไอ Ultra นะครับ ก็จะเป็น สี่พันเจ็ดร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือน สามารถใช้ได้ สาม เดือนนะ ในช่วงนี้ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ เขาจะมีเครดิตอยู่ สองหมื่นห้าพัน เครดิต เอ ไอ รายเดือนนะ ก็คือ เวลาเราจะสร้างวิดีโอสร้างภาพอะไรเนี่ย มันก็จะหักเครดิตไป หมดเมื่อไหร่นะ ก็ต้องเติมเครดิตเข้าไปใหม่ เติมยังไงก็ต้องเสียเงินนะครับ นะ แต่ว่ามันก็จะสร้างมาก สร้างได้หลากหลายมากกว่าตัวฟรี หรือว่าตัวถูกกว่า นะครับ อะไรประมาณอย่างเงี้ย ลอง สนใจก็ลองศึกษาลองซื้อหาดูกันนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นวิธีการสร้างภาพ สร้างภาพด้วยตัว Gemini นะ เอ ไอ ใช้ เอ ไอ สร้างภาพนะ โดยการ ใส่พร้อมคำสั่ง ใส่พร้อมคำสั่งก็คือเงี้ย คุณลองเล่นไปบ่อยๆ เดี๋ยวก็เกิดความชำนาญขึ้นมาเองนะครับ ครับ ลองเล่นดูกันนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ ถ้าตัวนี้นะ แต่ถ้าเสียเงินก็จะทำอะไรได้หลากหลายกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ